และวันนี้ผมก็ทำได้เกินความคาดหมายนะครับ ที่ตั้งใจไว้นะครับ แต่เคยคิดลึกๆเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ทำได้ 60 ครั้งนะครับ ในการวิดพื้นนะครับ ว่าสักวันหนึ่งจะทำให้ได้ 100 ครั้งนะครับ ในการวิดพื้น 1 เซตนะครับ แต่วันนี้นะครับเป็นคืนที่ 63 นะครับ ที่ผมทำการวิดพื้นต่อเนื่องมานะครับ ซึ่งตั้งใจไว้ว่าจะทำให้ได้ต่อเนื่อง 100 วันนะครับ และคืนนี้นะครับในเซตที่ 3 นะครับ ผมก็สามารถทำได้ถึง 102 ครั้งนะครับ สาเหตุที่เป็น 2 ครั้งก็เนื่องจากว่า ผมกลัวนับผิดนะครับในช่วงที่ 20 นะครับ กลัวนับผิดไป 2 ครั้งนะครับ ก็เลยทำเผื่อไว้ 2 ครั้งนะครับ เผื่อว่านับผิดนะครับ แต่กลับมาดูภาพรีเพลย์แล้วนะครับ ปรากฏว่าผมทำได้ 100 จริงๆนะครับ แล้วก็เกินมาที่ 2 ครั้งนะครับ ที่เราทำเผื่อไว้นะครับ เผื่อขาดนะครับ ก็สรุปวันนี้ผมทำได้ 102 ครั้งนะครับ เป็น new record นะครับ และถือว่าเกินเป้าหมายที่ผมตั้งใจที่จะทำไว้นะครับ และแล้วเราก็ทำได้นะครับ ก็คือ 100 ครั้งนะครับ ในการวิดพื้น 1 เซตนะครับ ก็ถือว่า เกินเป้าหมายนะครับที่ตั้งไว้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อตัวเองเหมือนกันนะครับ เทคนิคมีอย่างเดียวก็คือ ทำให้ช้าลงนะครับ เพื่อ ให้การหายใจนะ ทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เหนื่อยช้าลงนะครับ แต่สิ่งที่แลกด้วยกันก็คือ การล้านะครับ เนื่องจากว่าเราต้องใช้กำลังแขนนะครับ ในการพยุงตัวตลอดเวลาในการทำนะครับ แต่ก็ถือว่าการทำท่าแพลงนะครับ บ่อยๆนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ รวมถึงการทำพุชอัพและก็ทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ทำให้กำลังแขนเราแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความอึดเพิ่มขึ้นนะครับ สรุปแล้วกลับมาดูเวลานะครับ ก็ใช้เวลาไปที่ 4 นาทีนะครับ 36 วินาทีนะครับ ในการทำ 100 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าพึงพอใจ มากเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะ ทำได้เร็วขนาดนี้นะครับ จริงๆเคยคิดว่าจะทำได้ในช่วงวันที่ 100 นะครับ หลังจากที่เราทำได้ 60 นะครับ ตอนแรกก็ ไม่เคยตั้งเป้าหมาย แต่คิดในใจลึกๆเหมือนกันนะครับ ว่าอยากจะทำให้ได้ 100 สักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็ 100 ครั้งนะครับ เกินเป้าที่ตั้งไว้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ จะทำได้ 100 อยู่หรือไม่ก็รอติดตามนะครับ คิดว่าไม่น่าจะ ผ่านนะครับ แต่อย่างน้อยเป้าหมายที่1นะครับ ที่เราต้องการทำให้ได้วันละ 100 ครั้งเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่เป้าหมายที่2ที่วางไว้ก็คือ ถ้าวันไหนเราทำได้เพิ่มขึ้นนะครับ วันนั้นจะต้องรักษาจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำเซตที่ 3 นะครับ ที่ทำได้ 102 ครั้ง ผมก็ทำเซตที่ 1 และเซตที่ 2 มาอย่างละ 60 ครั้งแล้วนะครับ สรุปรวมแล้ววันนี้ผมทำได้ทั้งหมด 222 ครั้งนะครับ ก็เป็นเลขตองเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ความมุ่งมั่นและความตั้งใจนะครับ ถ้าคุณมีทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไปด้วยครับ คืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ